สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนออัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะในยุโรปซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง สกายสปอร์ตรายงานว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ยื่นข้อเสนอให้เอเวอร์ตันก่อนหน้านี้เป็นข้อเสนอรวมกันทั้งริชาร์ลีซอนและแอนโทนีกอร์ดอน แต่ทอฟฟี่สีน้ำเงินยืนยันชัดเจนว่าไม่ต้องการขายกอร์ดอน ด้วยเหตุนี้สเปอร์จึงลดความสนใจในตัวกอร์ดอนลง และทุ่มความพยายามทั้งหมดไปที่ริชาร์ลิซอนที่ตอนนี้มีข่าวว่าตกลงค่าตัวกับทางเอเวอร์ตันได้แล้ว เตรียมรอรับนักเตะเดินทางมาตรวจร่างกาย ทั้งนี้ค่าตัวของริชาร์ลิซอนที่สเปอร์จ่ายให้เอเวอร์ตันคือ ห้าสิบ ล้านปอนด์และมีโบนัสตามเงื่อนไขอีก สิบ ล้านปอนด์ทำให้ค่าตัวอาจจะไปจบที่ หกสิบ ล้านปอนด์ตามที่เอเวอร์ตันตั้งไว้ เวสต์แฮมยูไนเต็ดพร้อมทุ่มเงิน สี่สิบ ล้านยูโร เพื่อเป็นค่าฉีกสัญญาคว้าตัว อาร์นาวดันจูมาปีกตัวเก่งของบียาเรอัลมาร่วมทีม จากการรายงานของโทโดฟิชาเคส เซคิโอโรเมโร นายประตูชาวอาร์เจนตินาเปิดโอกาสในการย้ายกลับมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง ด้วยสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับสโมสรจากการรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวปารีสแซงต์แชร์แมงจากการเปิดตัววิตินยาในฐานะกองกลางรายใหม่เป็นที่เรียบร้อย โดยเปแอสเชจะจ่ายเงินให้ปอโต้ สี่สิบ ล้านยูโร และตัวนักเตะเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด จากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน โอลิมปิกลียง บรรลุข้อตกลงคว้าตัวโตลิโซ กองกลางชาวฝรั่งเศสกลับมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว หลังจากนักเตะหมดสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกจากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน บาเยิร์นมิวนิกได้ปฏิเสธข้อเสนอของบาร์เซโลนาที่ยื่น สี่สิบ ล้านยูโร บวก add-on ห้า ล้านยูโร เพื่อคว้าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ไปร่วมทีมเป็นรอบที่ สาม จากการรายงานของบิลสื่อเยอรมัน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืนยันว่าจะไม่รับฟังข้อเสนอที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรที่ยื่นคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมโดยมีเรอัลมาดริด ลิเวอร์พูล และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจจากการรายงานของบิลสื่อเยอรมัน ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ